หญิงวัย ยี่สิบเจ็ด ปี ไปเที่ยวสงกรานต์ แวะไปคลอดลูก ใช้มือฉีกรก หลังจากนั้นใส่กางเกง แล้วเดินไปเล่นน้ำต่อ สุดท้ายทารกเสียชีวิต เธอข่าวนี้เป็นข่าวที่ฉันอ่านแล้วสะเทือนใจมากๆ ฉันไม่ได้เป็นคนที่มีลูกนะ แต่ฉันมีความรู้สึกว่าขนาดสุนัขมันยังรักลูกอะ คลอดออกมาแล้วมันยังประคบประหงมลูกอะ นึกออกปะ สัตว์ทุกชนิดเลยอะ เวลาดูสารคดีสัตว์อะมันห่วงลูกยิ่งกว่าสิ่งใดอะ แต่ผู้หญิงคนนี้อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีแล้วอะ ท้องนี้ไม่ใช่ท้องแรกค่ะ นางท้องมาสามคนแล้ว ท้องหนึ่งก็สามีคนนึง ท้องสองก็สามีคนนึง แต่ท้องสามเนี่ยนางบอกว่าไม่ทราบเหมือนกันว่าสามีคือใคร แล้วสองคนแรกรอดชีวิตนะคะ เพราะว่าพ่อของเด็กเนี่ยเอาไปเลี้ยง คือมันเป็นข่าวที่ฉันอ่านแล้วฉันเศร้ามากอะ คือพฤติกรรมของนางก็คือ พอคลอดออกมาแล้วใช้มือฉีกรกแล้วทิ้งเอาไว้แล้วก็ออกไปอะ เธอขอโทษ ไม่ได้ตั้งใจเพราะว่าตอนนั้นน่ะเมา แล้วเธอก็เข้าใจแค่ว่าแบบแวะฉี่แต่ฉี่ไม่ออกอะไรประมาณเนี้ย แต่ประเด็นก็คือพอคลอดออกมาเป็นคนแล้ว อุตส่าห์อุ้มท้องมาได้ตั้งนานน่ะ ให้เขาอยู่ในท้องเราอยู่ได้ตั้งนานน่ะ แล้วสุดท้ายพอเขาออกมาแล้วไม่ดูแลเขา ทารกไม่ได้เสียชีวิตทันทีนะคะ มีคุณหมอออกมาวิเคราะห์ค่ะว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าคลอดก่อนกำหนด แล้วรวมไปถึงอุณหภูมิตรงนั้นมันหนาวเพราะเขาเล่นน้ำสงกรานต์ด้วยไง เรื่องนี้เป็นเรื่องที่อ่านแล้วแบบช็อกที่สุดเศร้าที่สุดอะทุกคน
โหคลอดลูกมันคลอดกันง่ายขนาดนี้เลยเหรอ คือบางคนอะเห็นในหนังหรือว่าเห็นแบบในชีวิตจริงอะในคลิปที่เขาทำกันอะ โหกว่าจะออกมาโอ้ให้กำลังใจแล้วให้กำลังใจอีกคุณหมอกดแล้วกดอีกอะไรเงี้ยคือแทบแย่อะแต่นี่คือออกมาแบบง่ายมากอะ
แล้วคลอดง่ายขนาดนี้ทำไมถึงไม่รักษาชีวิตเขาไว้หน่อยอะคะ ใครที่ไม่พร้อมอะ ถ้ามันห้ามใจไม่ได้อะถุงยางอนามัยไม่เท่าไหร่เองค่ะ